อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนัชชาค่ะอ่ะมีเรื่องอีกแล้วใช่ไหม
เป็นเหา
ไม่เอา
ปีที่แล้วถ่ายของปลอมอันนี้ของจริง
จริงเลยใช่ป่ะตัวเป็นๆเลยใช่ป่ะก็คือว่า พูดปุ๊บคันหัวเลยอ่ะมันเป็นอุปทานจริงๆนะก็คือว่าเราเคยถ่ายคลิปเหาแล้วเราใช้อะไรเป็นเหานะตอนนั้นอะใช้งาใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ของจริง
ตัวจริงเป็นเหา
ใช่
เป็นได้ไงนะชา
เราไม่นึกนะว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันจะ
ก็เพื่อนหนูเป็นแล้วหนูแล้วเพื่อน
ก็ติด
ใช่
ก็คือว่าเราก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเด็กสมัยนี้เขายังมีเป็นเหากันอยู่ว่าไม่น่าเป็นแล้วอย่างเนี้ยสระผมทุกวันก็คิดว่าไม่เป็นอ่ะคือพี่สาก็บอกว่าวันหนึ่งกำลังมัดผมให้อยู่เฮ้ยมันมีอะไรขาวๆตรงเนี้ยตรงท้ายทอยใช่ป่ะเต็มเลยพี่สาก็รู้ <gasps> ไข่เหา มีประมาณหลายเม็ดมากเลยแล้วก็เลยแหวกดูแต่ว่าไม่เจอตัวใช่ไหมแต่
เจอแต่ไข่
เจอแต่ไข่
เพราะว่าตัวหาวก็ตัวห่อใส่หัวแม่จ๋าไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้มันไปไหนแต่ว่ามันมีไข่เสร็จแล้วเนี่ยพอพูดปุ๊บเนี่ยทุกคนในบ้านก็เริ่มคันหัวขึ้นมาทันทีไม่เสร็จแล้วพี่สาวก็ตกใจพี่สาวก็รูดออกแหละแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีซักซุกซ่อนเขาก็พยายามหาเสร็จแล้วก็เลยพบว่าติดมาจากเพื่อนใช่ไหม
ที่จะเพื่อนเหรอลูก
แล้วเพื่อนที่ติดอ่ะนำมาติดเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ชายผมสั้นเกรียนเลยใช่ป่ะเป็นได้ไงไม่รู้อะแต่อาม่าเคยเล่านะอาม่าแม่ของแม่บอกว่าเมื่อก่อนเขาอยู่บ้านนอกอะแล้วน้องก็ผมสั้นเกรียนติดเลยนะแต่เป็นเหาแล้วเหามันก็เกาะเกาะเกาะอยู่ตามปลายผมที่สั้นๆนั่นน่ะได้ด้วยอะ
อืม
แล้วนี่ก็เลยติด
เดี๋ยวนะชาหนูเห็นว่าเพื่อนคนนี้มีเหาอยู่ที่หัวเลยเหรอคะ
ใช่
ครูบอกเหรอหรือว่าไง
หนูรู้ได้ไง
ครูบอกแต่เพื่อนเพื่อนไปดูแต่หนูก็ไม่ไปดูหรอกเพราะมันขยับขยงหนูก็นั่งที่แถว
อ๋อ
เอาแล้วแสดงว่าเพื่อนในห้องก็ติดจากคนนี้หลายคนเลยเหรอลูก
มีติดครูบอกว่าติดกี่คนทั้งหมด
ติดแค่หนูคนเดียว
ตอนนี้หายแล้วติดมาจากโรงเรียนแล้วก็คือพอวันแรกอ่ะปุ๊บพวกอาม่าพี่สาเขาก็ทำการจัดการก็คือเอาอาม่าเขาเอาครีมอะไรครีมนวดผมใช่ไหม
ใช่
มานวดมาหมกไอ้แค่แหละมา
หมัก
หมักอ่ะ
ไม่แม่หมักให้
แม่ทำอ๋ออาม่าเขาบอกให้ทำแม่ทำใช่ไหมเอาครีมนวดผมอ่ะนวดแล้วก็เอาหวีค่อยๆสางหวีที่มันเขาเรียกหวีเสนียดอ่ะ
แม่ แล้วก็หมัก
หวีซี่เล็กๆอ่ะ
เอาใบขนุน
ใบน้อยหน่าลูก
ใบน้อยหน่ามาหมกใส่หัวแล้วก็ทำให้มันเป็นปงๆแล้วก็รอสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ป่ง นี่อธิบายใหม่ก็คือเอาครีมนวดสางๆเหมือนว่าถ้ามันมีอะไรติดก็ให้มันออกแล้วเอาหวีเสนียดหวีใช่ไหมแล้วล้างออกเสร็จแล้วก็ล้างออกก่อนป่ะล้างครีมนวดออกก่อนป่ะก่อนที่ใส่ใบน้อยหน่า
ไม่คือแบบ
ใส่เลย
ใส่เลย
ใบน้อยหน่าไปเก็บมาจากไหน
แค่ทำ ไปเก็บมาจากข้างโรงเรียน
ปกข้างเลยมีใบน้อยหน่าด้วย
เพราะว่าเด็กเรียนนี้เป็นเหากันน่ะเหรอ
เอาไว้
<laughs> ได้พูด
เหรอ
เดี๋ยวใบน้อยหน่านี่คือต้นน้อยหน่าที่เป็นกินเป็นลูกกินเนี่ยเหรอ
น่าจะใช่อ่ะก็เขาบอกว่าเนี่ยพี่สาบอกว่าตอนแรกอาม่าพูดว่าต้องใช้ใบน้อยหน่าแล้วพี่สาไปที่โรงเรียนเอ้ยตรงนี้มีต้นน้อยหน่าพี่สาเลยไปขอเด็ดเข้ามา
เนอะ
แล้วกลิ่นมันฉุนเราก็ไม่เคยรู้นะปรากฏว่าพี่สาเอามาแล้ววันนั้นก็เอ้ยนี่ถุงอะไรเปิดมาคือแบบกลิ่นมันแบบมันกลิ่นแรงเนาะใช่ป่ะ
ก็คือเอาใบมาขยี้ใช่ไหมผสมน้ำเงี้ยเหรอ
เอาใบมาขยี้ขยี้ ทีแรกอาม่าบอกให้ตำแต่พี่สาบอกไม่ต้องหรอกคือพี่สาก็รู้ว่าถ้าใช้ใบน้อยหน่าใช้ฉีกฉีกขยี้ขยี้ก็ได้เสร็จแล้วก็เอามาโปะหัวเขาโปะโปะโปะไว้แล้วก็ห่อใช่ไหมประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ล้างออกแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ดูแล้วไม่มีแล้ว
ใครการันตีนะ
ไม่รู้สิแม่ก็ยังหวาดหวั่นอยู่แล้วเขาเดินมาบอกป้ากวางว่าอะไรป้ากวางไม่ต้องกลัวหนูแล้วนะ
ป้ากรมต้องกลัวหนูแล้วนะหนูหายเป็นเห่าแล้วนะ
เขาเดินมาบอก ป้ากวางก็รู้สึกคันหัวทุกวันเลยตั้งแต่นัชชาบอกว่าเป็นเหาเนี่ยฮะใช่ไหม
โธ่ เอ้ย
สงสัยป้ากรมต้องติดและสงสัยเดี๋ยวเวลาพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหนูจะต้องไปเด็ด
ใบน้อยหนามให้ป้ากวางขอบคุณมาก
<laughs> นัชชาแล้วหนูคันไหมลูกคันหัวไหม
ไม่คันโอ้พูดแล้วก็คันหัว
เนาะ
<laughs> พี่สาบอกว่าคันแต่คือวันที่เจอไข่อ่ะเขาไม่คันแล้วแต่ว่าวันที่ก่อนหน้านั้นน่ะเขาก็เกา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 หัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ได้แบบเหมือนเด่นชัดว่าคันน่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าคันทั่วไปหรือเปล่า
<laughs> อืม
สรุปว่าเป็นเหาจริงแต่หายแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ขอเล่ามีที่มีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งอ่ะวิ่งมาหาป้ากวางตอนนั้นนานแล้วนะที่ต่างจังหวัดอ่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะขอมาเล่นด้วยกับพี่พิมพ์ตอนนั้นพี่พิมพ์เป็นเด็กๆเท่าๆกันหนูจะมาเล่นด้วยกันบอกว่าทำไมล่ะคะเหมือนกับเอาได้ค่ะได้ค่ะบอกหนูไม่มีเพื่อนค่ะเพื่อนไม่เล่นกับหนู ขอเล่นกับเด็กจิ๋วได้ไหมทำไมเพื่อนไม่เล่นคะหนูเป็นเหาค่ะ <laughs> ป้ากวางรีบเอาพี่พิมพ์เล่นห่างๆได้ไหมเดี๋ยวเราก็โดนใส่ คือแบบว่าไม่ได้รังเกียจก็ไม่ใช่นะแต่ว่าถ้ามันติดขึ้นมามันก็เรื่องใหญ่ไงฉะนั้นเราอยากเป็นเหาเราต้องทำอะไร
รักษาผมของเราสระผมทุกวันเช้าเย็น
รักษาความสะอาดนะไม่ต้องเช้าเย็นเช้าวันละครั้งก็พอ
ใช่แล้วเราก็ต้องหมั่นหวีผมด้วยเยอะด้วยหวีเฉลี่ยมันจะได้ออกหมด
<laughs> เก่งมากค่ะต่อไปจะติดมาอีกไหม
ไม่ติดแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย